เราจะมาแจกรหัส Crisis Action นะครับ นะครับ ดูนะครับ ไปเลยครับ ดูแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะครับ อย่าดูเฉยๆ นะครับ ตีปากแตกเลยนะครับ โอ้ เน็ตเหี้ยแม่งช้าจัง เน็ตช้าครับ มาแล้วครับ มีปืนครับ ทั้งหมดนะครับ ปืนพก ดูทั้งหมดก็ได้ครับ นี่ครับ ทั้งหมดก็นี่ครับ ผมมีสไนด์ด้วยครับ ใจประมาณนี้เลยครับ ดู นี่ครับ เอาไว้ครับ สไนด์เนี่ย ยกเว้นอันนี้ ตัวละครก็ มีไม่มีตัวละครนะครับ วงล้อ ลุ้นก่อนครับ ท้ายก็ได้ครับ
Go, go, go!
ปืนเราโหดร้ายแค่ไหนครับ ดูนะครับ มันตายแน่พวกบอทเนี่ย
Round start.
ปืนกันครับ พวกบอกตายหมดแล้วครับ ไอ้เหี้ยเฮ้ย มาอะไรวะ ผมลองปืนกันแล้วครับ ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูเฉยๆไม่ได้ครับ
Smoke out!
เราก็มาจบคลิปกันแค่นี้นะครับ